หาเบิ่งในอุ่มนี่ตรงนี้บ่ ที่ต้องคือคือ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบ่ นั่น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  โอ้ห้างแกแล้ว ห้างแกแล้วใกล้สิห้างแล้ว ห้างแกแล้วห้างแกแล้ว ห้างมันแก่แล้ว ขึ้นมามันก็ถอดแล้วเดี๋ยว หลุดอีก กำลังเริ่มกินน้ำแล้ว เริ่มเริ่มสิกินน้ำเจ้าของออกแล้ว กำลังสีห่างแล้ว มาบ่ท่านก็ห่างแล้วอาทิตย์หน้านี่ สองสามมือนี่แหละนี่ โอ้ไม่เหลือแล้ว น้ำก็จะไม่เหลือแล้ว โอ้ย ไปห่างแล้วน้ำบนเหลือจักหยดแล้วพี่น้อง <laughs> สิถอดแล้วนะ ลูกก็ออกเบิ้ลแล้วนางมันก็กินเบิ้ลแล้วนี่ สิห่างแล้ว มาสาโพด ได้แค่นี้ เออ บ่ทัน ในน้ำบ่พ่อสอนซ้ำ มีใหญ่ห้างแหละ นะ ไป พออีกแล้วครับพออีกแล้วพี่น้อง เห็นป่ะเนี่ย ในกอไผ่เนี่ย ห้ามบักใหญ่เลย ลูกแม่เต็มยืนสิแสดงว่าบ่ทันได้ใจห้าง เอาได้ เห็นไหม ยังไม่ปิด ไม่เห็ดจะงาไงครับ <laughs> โอ้ย เห็ดจะงาแบบใหญ่หนึ่งป่านเผิงล้วงมาลด นี่ครับ งามบ่ งามอยู่ แต่หัวหน้ำมันหน่อยเพราะว่ามันอยู่กินไงปวดหัวหน้ำมันเลยหน่อย แต่ห้างมันงามดีอยู่ ไงดีอยู่ เบิ่งดูดนะ ปานเพิงล้วงเอารถเฮ็ดห้างใส่ ห้างใหญ่ครับ ดูดิ ไม่มีเลยเนี่ย มันมีหอดนะ นี่ นี่เขาก็ด่าเลย เมื่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้ซ้ำนี่แหละ พอแต่ห้างห่างๆห้างใหญ่อยู่แต่ว่ามันนั่งใกล้สิถอดแล้ว ได้ซ้ำนี่แหละ เผิงมันบ่ทันได้เฮ็ดห้างมันทันได้เริ่มเฮ็ดห้างทันได้ฮอดเดือนห้าดี พุ่นละเดี๋ยวช่วงกลางๆเดือนเมษาหลังสงกรานต์จะมาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครต์ให้ทิดเคนเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ มื้อนี้ สวัสดีครับ